ประตูตรงเตียงปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะฮะ หลายบ้านเป็นแบบนี้ เพราะว่าพื้นที่จำกัดจริงหรือเปล่า มา วันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบแน่นอนครับ ผมอาจารย์แบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ทุบเน้นปรับฮวงจุ้ยตามธรรมชาติแบบที่ห้องคุณควรจะเป็น ฟังคลิปนี้ก่อนก่อนที่คุณจะซื้อของมงคลจะได้ไม่ต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็นนะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยประตูตรงเตียงส่งผลต่อปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยนะฮะ มีปัญหาถูกหักหลัง ถูกคิดร้าย ถูกนินทานะฮะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพการนอนที่ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ทางแก้อย่างแรกนะครับหนึ่งคือถ้าหันเตียงไปอยู่ในมุมที่ถูกต้องได้ก็จะดี ถ้าเกิดว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่แนะนำให้หันหัวเตียงไปทางเดินเนาะ อันนี้ก็ไม่ควร เขามักจะหันขวาง อ้าว แต่หันขวางแล้วมันตรงประตูทำไงดีล่ะ หาฉากมากั้น หาตู้มากั้น หาอะไรมาปิดกั้นเพื่อไม่ให้เห็นเตียงโดยตรงครับ แค่นี้ก็ช่วยได้แล้ว หรืออ่ะถ้าเกิดว่าจารย์หนูไม่สะดวกงั้น เอาเป็นมู่ลี่ก็ได้ นี่ช่วยได้ชั่วคราว แต่ฉากก็ได้นะฮะ โฮมโปรสามารถซื้อได้ ถ้าเกิดใครแก้ปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับ ทักหาผมได้เลย อาจารย์แบงค์พร้อมดูแลคุณแน่นอนครับ